องค์นี้ที่เอามาให้ทุกท่านได้รับชมเนี่ยเพราะว่า ด้วยเห็นมวลสารหลาย ๆ อย่างที่อยู่ด้านในนะครับ อยากให้ทุกท่านได้ดูมวลสารนะครับ ที่อยู่ด้านในนะครับ ภายนอกว่าชั้นที่ 1 ลงไปจะสีนะครับ จะเป็นสีอะไรก่อน เราก็จะมาดูกันนะครับว่าด้านในเนี่ยนะครับมีสีสันเป็นแบบไหนนะครับ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ร้านนพรัตน์พารวยนะครับนำกุมารทองหลวงพ่อเต๋รุ่น3นะครับที่ชำรุดนะครับ คอนะครับว่าจะดูด้านในนะครับ มีเนื้อหามวลสารเป็นแบบไหนบ้างนะครับและอะไรที่ดามอยู่ที่คอนะครับ เราไปรับชมพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดศีรษะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับบริเวณด้านใน ตัวองค์กุมารทองนะครับ ว่ามีมวลสารอะไรอยู่บ้างนะครับ และภายในเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับบล็อกพิมพ์ของกุมารทองหลวงพ่อเต๋รุ่น3พิมพ์นี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น กุมารทองหลวงพ่อเต๋รุ่น3นะครับ สร้างปีพศ 2500 นิดๆนะครับ หรือประมาณปีพศ 2508 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมมองในความรู้ หรือว่าตอนที่ผมไปเช่าหาแล้วกันนะครับ เผื่อท่านใดที่มือใหม่ที่เข้ามาศึกษานะครับ อยากจะเข้ามาศึกษาเนี่ย เผื่อจะได้นำเป็นความรู้หรือว่าเป็นจุดจ่ายตังค์นะครับ แล้วก็มีพี่ๆหลายคนนะครับ ที่มีความรู้มีความสามารถมากกว่าผมเยอะนะครับ อันนี้ต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วย ถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดประการใดการพูดวาจาใดไม่สุภาพน้องต้อง ขออภัยด้วยนะครับ เป็นเพียงมุมมองเฉพาะทางร้านนะครับ อย่างองค์นี้นะครับก็จะเป็นหน้าพระพุทธนะครับ เป็นบล็อกลึกนะครับบล็อกลึกสังเกตทางในนะครับ สังเกตยังไงนะครับ ผมก็จะสังเกตจาก หลายหลายลักษณะนะครับ บริเวณคิ้วนะครับ ก็จะลึกมากเลยนะครับ คมและลึกมากเลยนะครับ ขอบตานะครับ สันขอบตาเนี่ยบริเวณพวกนี้จะมีเส้นนะครับ และคมและลึกมากนะครับ เห็นไหมครับก็จะมีคางนะครับ ก็จะลึกเป็นร่องคางแบบนี้เลย ปากก็จะลึกและคม ยิ้มนะครับ ตรงนี้ร่องเนี่ยก็จะมีรอยลึกอยู่ด้านในนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์หน้าพระพุทธบล็อกลึกนะครับ ผมชอบเรียกว่าบล็อกลึกนะ หน้าพระพุทธนะครับ มีหลายบล็อกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดพิจารณาเบื้องต้นหัวก็จะทุยมากเลยนะครับ เป็นสันเลยหน้าเนี่ยคิ้วในตวัดเป็นลายไทยเด็กโบราณนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอเนี่ยก็มีหักซ่อมมานะครับ เป็นหักยังไม่ได้ซ่อมนะครับ องค์นี้ที่เอามาให้ทุกท่านได้รับชมเนี่ยเพราะว่า ด้วยเห็นมวลสารหลาย ๆ อย่างที่อยู่ด้านในนะครับ อยากให้ทุกท่านได้ดูมวลสารนะครับ ที่อยู่ด้านในนะครับ ภายนอกว่าชั้นที่ 1 ลงไปจะสีนะครับ จะเป็นสีอะไรก่อน นะครับ และชั้นลึกลงมาเนี่ยจะออกเป็นสีชมพูเห็นไหมครับ และด้านในเนี่ยครับก็จะเป็นมวลสารอะไรอยู่ด้านใน เราก็จะไปดูไปพร้อมกันนะครับ ก็เผื่อจะเป็นวิทยาทานได้เพราะว่ารุ่น3เนี่ยเป็นเนื้อผงเนี่ยค่อนข้างทำเริ่มเหมือนนะครับ เราก็ต้องพิจารณาพัฒนาตัวเองแบบศึกษาขึ้นไปเรื่อยๆครับให้ละเอียดขึ้นเรื่อยๆนะครับ องค์นี้ก็จะมีรอยจานตรงนี้นะครับ แล้วก็มีรอยจานตรงนี้นะครับ ตรงช่วง ไหล่นะครับ จะมีรอยจานทั้งสองฝั่งตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผิวธรรมชาตินะครับ ผิวแห้งๆเลยธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นผดละอองนะครับ การลอก ของระยะเวลาการเก็บรักษานะครับ องค์นี้นะครับ ต้องสังเกตดีๆเนี่ยเป็นผิวเดิมนะครับ สังเกตว่าลูกค้าเก่านะครับ เขาชอบส่งน้ำสงกรานต์นะครับ มันก็จะเกิด คราบตะไคร่เขียวๆตรงนี้นะครับ ก็จะเกิดตะขาบไข่เขียวๆแล้วทำให้พวกสีพวกนี้ที่โดนน้ำไปนะครับ พวกไหลส่งน้ำมาครับ แล้วโดนพวกช่วงขาเนี่ยครับรอยแป้งรอยอะไรที่ส่งน้ำไปผิวก็จะลอกมันก็จะเป็นผดๆขึ้นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกลอกนะครับ อันนี้ผิวเนื้อในนะครับ ก็จะเป็นสีออกน้ำตาล น้ำตาลแดงๆเข้มๆนะครับเนี่ย สีคล้ายๆเลือดหมูก็ได้นะครับ ก็จะเป็นออกชมพูเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หน้าพระพุทธนะครับ หน้าพระพุทธเนี่ยจุดสังเกตของผมอีกจุดหนึ่งก็จะเป็น เส้นขาครับกำไลขาก็ลองสังเกตดูนะครับ เส้นกำไลตรงนี้นะครับ ก็จะเอียงไปด้านซ้ายนะครับ ถ้าหน้าพระพุทธจะเอียงไปด้านซ้าย อย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นตานินนะครับ เส้นจะตรงกำไลเส้นจะตรงนะครับ แล้วปลายขาเนี่ยจะนูนและตรงนี้ตรงนะครับ ปลายเท้าจะนูนๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าพระพุทธ ปลายเท้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หน้าพระพุทธก็จะมีแบ่งออกไปหลายบล็อกพิมพ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดพิจารณาเบื้องต้นของน้องนะครับ ที่ในการเช่าหานะครับในการแบ่งแยกบล็อกนะครับ อันนี้ก็จะมีดวงตาเห็นไหมครับ ก็จะลึกคมชัดนะครับ นะครับ เปลือกตา พวกเปลือกตา พวกรอยปากร่องรอยปากพวกเนี้ยก็จะเป็น ศิลป์ที่แบบช่างตอนนั้นใส่ใจในการทำมากนะครับ จะเป็นศิลป์โบราณนะครับศิลป์หน้าไทยๆนะครับ ผมก็จะดูหลายๆอย่างนะครับ ดูทั้งผิวนะครับ ดูผิวครับ อันนี้เราก็ดูเบื้องต้น ผิวธรรมชาติไปก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอยกัดของหนูนะครับนี่ อันนี้ผม <laughs> ไปถามเจ้าของ เจ้าของก็วางให้หนูแทะซะแล้วไปรอยฟันเลยครับนี่บริเวณฐานนะครับ ก็จะมีจานอักขระนะครับ เลขยันต์นี่ครับ1 2 3บรรทัด4บรรทัดนะครับ เห็นไหมครับ จาน ทั้งซ้ายขวาเลยนะครับ จุดสังเกตผิวของรุ่น3เนี่ยจะแห้งแบบนี้เลยครับ ผมชอบเรียกว่าผิวคล้ายเปลือกไม้นะครับ มันจะแห้งเหมือนเปลือกไม้เลย แล้วก็จะมีผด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 ขึ้นตามนี้เห็นไหมครับเนี่ยรอยผด ผดจะเกิดจากความร้อนมั่งพวกละอองน้ำฝนบ้างอะไรเงี้ยทำให้มันผิวมันแห้งนะครับ แล้วก็แตกเป็นลายงายแบบนี้นะครับ เป็นผดผดผดแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ยอันนี้ก็จะดูง่าย แล้วอันนี้ก็จะมีฐานมีความคมชัดนะครับ ฐานก็จะมีความคมชัด มีละเอียด มีพระมีมิตินะครับ ฐานเนี่ยก็ต้องจำให้ดีนะครับ มีความลึกคมนะครับฐานพวกนี้ก็จะลึกและคม เห็นสังเกตทุกท่านเห็นผิวไหมครับ ผิวเนี่ยจะแห้งๆนะครับ แห้งเหมือนเปลือกไม้เลยนะครับ ผิวธรรมชาตินะครับ ผมเนี่ยจะดูผิวธรรมชาติดูยังไงนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย พวกฝุ่นละอองนะครับ มันจะไปเกาะตามพวกเนี้ย พวกเขม่าทูบฟันทูบอะไรมันจะไปเกาะเห็นไหมครับ มันก็จะดำดำดำตรงเนี้ย แล้วเนื้อในตรงเนี้ยจะไม่ค่อยดำนะครับ อันนี้ผิวดูง่ายๆนะครับอันนี้เห็นไหมครับเนี่ยก็จะเป็นผดอันนี้ก็จะดำนะครับดำลงมานะครับอันนี้ก็จะโดนน้ำมาเห็นไหมครับว่าถ้าเราส่งน้ำมันก็จะออกจากไข่เขียวๆนะครับเป็นธรรมชาติเนี่ยตะไคร่เขียวๆที่โดนละอองน้ำพวกมันก็จะไปเกาะตามพวกนี้ครับที่มันตอนมันแห้งนะครับตอนที่เราไปส่งน้ำวันสงกรานต์นะครับที่รัฐฐานตรงนี้ครับก็จะมีความ ลึกและคมมาก นะครับส่วนที่2ตรงนี้ก็สำคัญนะครับเนี่ยพวก เป็นเส้นผมไม่แน่ใจนะครับสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเขาเอากระดาษทรายขัด หรือว่าเป็นรอยแปรงนะครับก็จะมีรอยตวัดเส้นแบบนี้ก็จะดูง่ายอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยก็จะดูง่ายเนี่ยอย่างเงี้ยครับผมก็จะดูตรงเนี้ยเป็นธรรมชาตินะครับเป็นคล้ายๆรอยเปลือกไม้เป็นผดๆเนี่ยอันนี้เป็นผดๆนะครับแล้วนี่ก็เป็นรอยเปลือกเลยนะครับ ผมก็จะดูหลายๆอย่างนะครับส่วนที่2หน้าพระพุทธนะครับที่บล็อกลึกนะครับที่ผมสังเกต นี่ครับ ก้นนะครับตรงกลางจะเป็นรอยตัว Y นะครับลงลึกลงมาแล้วตรงนี้จะมีแก้มก้นลึกนะครับแก้มก้นจะลึกมากเลยสังเกตดีๆครับตรงนี้มันจะไม่มีทุกองค์นะครับถ้าหน้าพระพุทธบล็อกไหนลึกๆนะครับจะมีตรงนี้ลึกมากเลย จะลึกเป็นสันเลยครับเนี่ยตรงนี้จุดตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ลึกลงมานะครับอันนี้ก็จะมีจานอักขระเลขยันต์ด้วยนะครับจานอยู่ช่วงประมาณ ก้นนะครับเห็นไหมครับทุกท่านอันเนี้ยจะมีจานเนี่ยจานทั้งนั้นเลยนะครับ จานอักขระตรงก้นนะครับแล้วก็ กลางตัวนะครับ ผิวเห็นไหมครับทุกท่าน เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นผิวแบบแห้งๆเลยนะครับผิวแห้งๆแบบนี้ดูง่ายนะครับเนี่ยผิวแบบนี้ครับดูง่ายเลยเนี่ยแห้งๆนะครับลงมาที่ฐานเดี๋ยวให้ดูฐานก่อนนะครับอันนี้ฐานก็จะเป็นป้ายชื่อเดิมนะครับอันนี้ก็จะมีจานอักขระนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผิวแบบธรรมชาติให้ทุกท่านได้ดูองค์นี้นะครับเห็นไหมครับว่าการลอกของผิวออกมาเนี่ยก็จะเป็นเห็นเนื้อในก่อนจะเป็นสีอะไรแล้วต้องสังเกตนะครับเห็นทุกท่านเห็นอย่างผมที่ผมเห็นใช่ไหมครับก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับ อาจจะมีสีอื่นอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ อันที่เรายังไม่เคยเห็นอาจจะมีนะครับอันนี้เราก็พิจารณาดูหลายๆแง่มุมนะครับตัวรุ่น3เนี่ยเป็นเนื้อผงเนี่ยค่อนข้างที่จะทำขึ้นมาง่ายแล้วก็ต้องดูพิจารณาหลายๆแง่มุมนะครับถ้าเป็นส่วนตัวน้องนะถ้าน้องจะไปศึกษานะถ้าน้องจะไปเล่นหานะครับถ้าน้องจะไปเช่าหาน้องก็ต้องดูหลายๆมุมมองนะครับอันนี้เห็นไหมครับเห็นว่าร่องเนี่ยก็จะลึกลงมานะครับ ความกว้างอยู่ประมาณเกือบ2นิ้วครับ เห็นไหมครับฐานพวกนี้ก็จะลึกและคมชัดมากเลยนะครับบริเวณฐานช่วงด้านบนนะครับตรงช่วงนี้นะครับก็จะมีจะไม่เรียบมากนะครับจะเป็นทางไหลของน้ำนะครับเห็นไหมครับว่าเห็นไหมครับฐานเนี่ยครับจะมีทางไหลของน้ำ ผมขอเรียกว่าทางไหลของน้ำแล้วกันนะครับมันจะไม่เรียบตรงทีเดียวนะครับ ดูหลายๆอย่างนะครับดูหลายๆองค์ประกอบนะครับถ้าเราจะไปเช่าหานะครับสำหรับมือใหม่นะที่เราจะไปเช่าหากุมารทองหลวงพ่อเต๋รุ่น3นะครับ พิจารณาหลายๆแง่มุมนะครับอาจจะเป็นอีกบล็อกนึงบล็อกตานินก็ต้องดูอีกแบบนึงนะครับอันนี้พิจารณาธรรมชาติของผิวนะครับเบื้องต้นไว้ก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นมือนะครับมือท่านก็จะมีความลึกและคมนะครับปลายมือก็จะมีความลึกมีอีกบล็อกนึงปลายมือก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งก็มีนะครับอันนี้ก็ต้องสังเกตหลายอย่างหรือว่าท่านใดที่แบ่งแยกบล็อกยังไม่ค่อยได้ก็ สังเกตเล่นผิวเดิมไว้ก่อนก็ดีนะครับ อันนี้ก็จะมีรอยจานนะครับ ที่น้องเห็นรอยจานตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะหัวนะครับ ก็จะทุยมากเลยนะครับ ใบหน้าเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ มีความคมชัดนะครับ มีมิตินะครับ เราก็ต้องดูหลายๆอย่างนะครับ ดูทั้ง ปลายมือนะครับ ดูกำไล ดูแขน ความนูนของแขนนะครับ จดจำหลายๆอย่างนะครับ ถ้าองค์นี้สมบูรณ์นะครับค่อนข้างน่าจะสวยมากเลยนะครับ เรามาดูพร้อมกันนะครับว่า บริเวณลำคอนะครับ ด้านในเนี่ยว่าจะมีมวลสารอะไร มีจานอักขระไหมครับ เดี๋ยวนะครับผมจะลองถอดดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาด้านในนะครับ เดี๋ยวให้ดูเนื้อหาด้านใน เดี๋ยวผมอาจจะใช้กล้องซูมให้ทุกท่านได้ดูละเอียดอีกทีนะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับว่าด้านในเนี่ยนะครับ มีสีสันเป็นแบบไหนนะครับ สีสันด้านในในมวลสารเนี่ยน่าจะมีมวลสารอะไรบ้างด้านในเดี๋ยวผมพยายามจะใช้กล้องส่องลงไปนะครับ ด้านหลังนะครับ สรุปว่าเป็นอันนี้จะเป็นไม้ไผ่นะครับ จะเป็นไม้ไผ่ดามคอนะครับ ไม่ให้คอเกิดการชำรุดได้ง่ายนะครับ นี่เป็นไม้ไผ่นะครับ บางองค์ผมก็เคยเจอเป็นเส้นลวดก็มีนะครับ อันนี้เป็นไม้ไผ่นะครับ เห็นไหมครับดินเนี่ย เนื้อผงนะครับ ผงด้านในนะครับ จะค่อนข้างละเอียดมากเลย ละเอียดนะครับ ละเอียด และอัดแน่นมากครับ การบีบตัวของมวลสารเนี่ย ของมวลสารพวกนี้จะแน่น ละเอียดมากครับ เนี่ยครับก็จะเห็นมวลสารด้านในนะครับ ชัดเจนเลยว่ามีความอัดแน่นของมวลสารแล้วครับ และเม็ดเนี่ยละเอียดมากนะครับ มวลสารละเอียดมาก ไม้นะครับเป็นไม้ไผ่ธรรมดานะครับ ไม่ได้มีจาน แต่ถามว่าอนาคตอาจจะเจอมีจานไหมก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไม้ไผ่นะครับ2อัน ไว้ดามคอไม่ให้คอหักนะครับ สมัยนั้นในการทำ เพราะว่ารุ่น3เนี่ยเป็นเนื้อผงจะค่อนข้างทำขึ้นมาเนี่ยมีการชำรุดได้ง่ายนะครับ เพราะว่าโดนบางทีโดนแมวชนโดนหนูชนเนี่ยอาจจะมีการหักนะครับ อันนี้เห็นไหมครับองค์นี้ก็ เป็นองค์หนึ่งนะครับที่ค่อนข้าง เป็นวิทยาทานให้กับพี่ๆทุกท่านนะครับ ได้เห็นมวลสารด้านในนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมมองในการพิจารณาของผมนะครับ เวลาที่ผมจะไปเช่าหานะครับ เผื่อท่านใดนะครับ พี่ๆท่านใดที่ จะไปเช่าหานะครับ ก็พยายามดูให้รอบคอบนะครับ ดูให้ดีเพราะว่างานฝีมือเนี่ยค่อนข้างเหมือนนะครับ ปัจจุบันเนี่ยพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ งานฝีมือเราก็ต้องพิจารณาดูหลายๆอย่างดูให้ละเอียดนะครับ ดูจากผิวดูทรงดูพิมพ์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถ้าเราเช่าหากับผู้ที่มีความรู้มีความสามารถนะครับ จากพี่ๆหลายๆคนเนี่ย ที่เล่นสายหลวงพ่อเต๋ก็มีเก่งๆเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็เช่าหากับคนที่มีความรู้มีความสามารถครั้งที่เราไปประกวดนะครับ หรือว่ามีปัญหา พระไม่แท้นะครับ พี่ๆเขาก็จะรับประกันให้ทันทีนะครับ ไม่อย่าไปโลภนะครับ อันนี้ก็เป็นองค์หนึ่งที่เป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาองค์นี้ไปซ่อมคอนะครับ องค์นี้ต้องบอกว่าหักมาตั้งแต่เจ้าของเก่าเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับเกี่ยวกับกุมารทองหลวงพ่อเต๋รุ่น3นะครับว่ามวลสารด้านในเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองเฉพาะทางร้านนะครับอาจจะมีภาพเสียงเนื้อหาประการใดนะครับที่ไม่เหมาะสมเนี่ยผมต้องกราบขออภัยด้วยครับเป็นเพียงจุดพิจารณาเบื้องต้นของทางร้านเท่านั้นนะครับพี่อาจจะมีข้อมูลบางส่วนนะครับคลาดเคลื่อนประการใดน้องก็ต้องกราบขออภัยนะครับ ทางร้านนะครับก็ยินดีรับเช่ากุมารทองหลวงพ่อเต๋ทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น1นะครับถึงรุ่นสุดท้ายเลยนะครับแล้วก็จะเป็นกุมารทองหลวงปู่แย้มนะครับรุ่นเก่าๆก็ทางร้านก็ยินดีรับเช่านะครับหรือจะเป็นกุมารทองนะครับที่มีความนิยมนะครับทางร้านก็ยินดีรับเช่านะครับสามารถส่งมาขายได้นะครับ ID Line นะครับ062นะครับ989 7789นะครับ ลองส่งรูปและราคามาได้นะครับเรามาคุยกันก่อนนะครับ